สวัสดีครับ TCW ยินดีต้อนรับครับ ผมเกรียงไกรนะครับ ผู้ที่ใช้รถ BMW E66 รุ่นนี้นะครับ ภายในรถของท่านเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะเจอปัญหาอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูหน่อยนะครับ หนังถลอก จากที่เราเท้าบ่อยๆ และก็จับเปิดปิดประตูบ่อยๆนะครับ สีบริเวณที่เป็นสีเมทัลลิก ถลอก บริเวณตรงป้ายแอร์แบ็ก ถลอก พลาสติกส่วนตรงบันไดข้าง เหนียวเตะตัวบ่อยๆ สีถลอก พลาสติก ตรงบริเวณเสาต่างๆ สีถลอกบางคันมีรอยแตก ส่วนของเบาะนั่งบ่อยๆ จนหนังเริ่มทรุดนะครับ ฟองน้ำเริ่มทรุดเสียทรงนะครับ เท้าแขนตรงกลางอะไหล่ชิ้นส่วนพวกพลาสติกเหล่านี้เนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายจะสูงมากเลยนะครับ TCW สามารถฟื้นฟูสภาพปรับพวกพลาสติกที่หัก หลุดแตกสีถลอกให้กลับมาเหมือนใหม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้ได้ทนทานด้วยนะครับ ค่าบริการฟื้นฟูสภาพภายในรถ แล้วก็ ซ่อมแซมชิ้นส่วนพลาสติก แล้วก็เบาะที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ แล้วเราทำอะไรบ้างนะครับ ใน 15,000 บาท ก็มีทำความสะอาดภายในรถเต็มระบบของ TCW นะครับ ซ่อมแซมชิ้นส่วนพลาสติก เสริมฟองน้ำเบาะคู่หน้านะครับ แล้วก็ทำสีเบาะส่วนที่เป็นหนังที่สีถลอกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนแล้วก็ดูผลงานกันครับ เบาะฝั่งคนขับที่ตอนแรกหนังย่นๆนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณตรงนั่งเนี่ยทรุดลงไปนะครับ เราได้ทำการเสริมฟองน้ำแล้วนะครับ ตรงนี้ดูตึงขึ้นมา ส่วนตรงขอบนี่หนังก็ตึงขึ้นมารอยย่นของหนังก็เหลือน้อยลงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการส่งไปทำความสะอาดแล้วก็ทำสีส่วนที่ถลอกนะครับ ส่วนอะไหล่พลาสติกภายในรถที่ได้ถูกถอดออกมานะครับที่เราจะนำมาลอกสีแล้วก็พ่นพลาสติกนะครับ ตอนแรกเนี่ย ชิ้นพลาสติกพวกนี้นะครับมีสีที่พ่นมาจากโรงงาน มันจะเหนียวเหนียวเสร็จปุ๊บเนี่ยพอคิวถูกอะไรอีกนิดนึงก็ถลอก ก็อย่างที่เห็นนะครับที่มันถลอกแบบนี้นะครับเราก็จะการลอกสีเก่าออกทั้งหมดจนถึงชั้นพลาสติกนะครับ ส่วนตรงรอยที่แตกเนี่ยนะครับทางเราได้เชื่อม แล้วก็ขัดให้เรียบแล้วก็พ่นสี ก่อนที่กดเปิดปิดเก๊ะเนี่ยนะครับแล้วก็ที่วางของด้านใน ที่วางแก้วด้านใน ที่บริเวณสีเมทัลลิกตรงที่มือจับเนี่ยนะครับ จะอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยอย่างนี้นะครับสวยเรียบเนียนอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คือเป็นสีพลาสติกยางนะครับ สียางเนี่ยที่พ่นลงไปแล้วมันแห้งแล้วมันกรอบ ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงเป็นสีเมทัลลิกเนี่ยสีถลอกหมดนะครับเราทำการลอกพวกชิ้นส่วนที่เป็นสียางนะครับ ที่มันแห้งกรอบออกมาจนหมดจนถึงชั้นพลาสติกแล้วก็ทำสีลงไปใหม่นะครับปุ่มกดที่เป็นเมทัลลิกตรงนี้เราก็ลอกของเก่าออกแล้วก็พ่นสีลงไปใหม่นะครับ ท่านเจ้าของรถ BMW E66 นะครับถ้ามีปัญหาภายในรถ อย่างเช่นที่ผมกล่าวไว้ในวิดีโอนี้นะครับหากต้องการแก้ไขโดยที่ไม่อยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะค่าใช้จ่ายในการที่จะเปลี่ยนชิ้นอะไรพวกนี้ราคาสูงนะครับ เราแก้ไขให้กลับมาเหมือนใหม่ได้นะครับในราคาที่ประหยัดกว่าเปลี่ยนเยอะเลยนะครับติดต่อสอบถามผมได้ทางไลน์ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ